สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับใคร ตอนนี้เราอยู่กับพี่ตุ่นนะคะ อุ้ยเขาไม่ให้สูบยา ไปก่อนนะ แม่ไม่ให้เรียกคนขี้ยา
ผม
อันนี้นะคะ เราก็จะมาดูน้อง
เองว่าเราต้องคิดให้รอบคอบ
ก็อตเอพีนะคะ
ทำไปแล้ว
ซ้อมเอ่อเพลงนะคะเพื่อที่จะเข้าไปร้องแล้วน้องกำลังจะทำเพลง
บางทีก็ไม่ได้ชอบ ออกเดินทางเพื่อตามหาสิ่งที่ต้องการมันไม่มีหรอกนะสำเร็จวันนี้แต่เพิ่งทำเมื่อวาน ยังคงเดินต่อตามกาลและเวลา แต่ผมไม่ได้หมุนวนเหมือนกับเข็มนาฬิกา เส้นทางดูคดเคี้ยวไม่ได้ราบรื่นขนานเป็นเส้นตรง แต่ก็ยังคงก้าวไปพร้อมกับใจที่มันยังมั่นคง เปลี่ยนคำดูถูกเอามาเป็นแรงผลักดัน และเปลี่ยนคำนินทา เอามาคอยเป็นแรงเติมพลัง
เป็นไง
เอาชีวิตผมไปพูดไม่ดีให้คนอื่นฟังแต่
น้องก๊อตเป็นไงบ้าง เพลงน้องเป็นไงบ้าง
เพลงเพราะครับ
อยากบอกไว้นะ
เพลงเพราะเลยใช่ไหม
ต้นทุนชีวิตของเรามันไม่เท่ากัน จะล้มสักกี่ครั้งผมก็ยังคิดที่จะทำผมจะเริ่มต้นใหม่
spoil เพลงใหม่นะคะ
ให้มันเหมือนกับแสงตะวัน อุปสรรคมากมาย ผมก็พร้อมที่จะผ่านมันผมจะทำทุกวัน every day and every time อ่ะ ออกเดินทางตามหาสิ่งที่ฝันอยู่ เก็บข้าวของและเครื่องใช้ I want to go ทำความฝันยัง
เป็นไง
อร่อยมากครับ
ตั้งใจ
ไม่ใช่ เพลง
I want to do
เพลงร้องได้อร่อยมากเลย
คือจะได้ปัญหามากมายที่เจอพร้อมลุย
เพราะเพราะ
พอนะคะ
ตายตัวน้อยค่อยๆเดินอย่างตั้งใจ
นี่พี่ไม้ก็กำลังจะ ทำ ทำอะไรเขาเรียกทำบีทเหรอ
มีเป้าหมายคือดวงจันทร์ที่ใจนั้นฝันใฝ่
ไกด์เพลงให้น้องอยู่นะคะทุกคน
อาจจะเดินช้าเหนื่อยล้าก็ยังคงก้าวไป
เดี๋ยวรอให้น้องซ้อมเสร็จ แล้วค่อยมาสัมภาษณ์น้องนะคะ
List my life จะเหนื่อยแค่ไหนฉันยังคงก้าวเดิน
ถ่ายไม่ทนดูก่อน
สวัสดีครับ
น้องชื่ออะไรนะ
ก๊อตครับผมก๊อตเอพีครับผม
ก็เอพีที่แปลว่า
ครับ
กระปอม
เอ่อก๊อต ก๊อตแปลว่า เอ่อแปลว่าเทพเจ้าครับ
เอพีย่อมาจาก
ชื่อผมครับผมอมตะผิวเหลืองครับ
นะคะทุกคน อ่ะแล้วเพลงนี้เริ่มมาจากอะไร
แต่ว่า แต่ว่าผมกับบ่แม่นเทพเจ้านะครับ
เอากูถามมึงได้นี่
ครับ เดี๋ยวผมขออธิบายไปที่
อ๋อเอออ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับแต่ว่าผมก็บ่แม่นเทพเจ้าดอกครับผมก็เป็นคนธรรมดานี่แหละครับ
แปลว่า อืม
ครับ
ก็เลย
เพลงนี้ เพลงนี้เริ่มต้นมาจากแบบว่ามันก็มีแบบว่ามีปัญหา อาจสิมีปัญหาในชีวิตครับผม
อืม
มันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้เฮ็ดเพลงนี้ครับ
เขียนมาจาก
ก็เอ่อประสบการณ์จริงชีวิตจริงครับ
จริงเลยเหรอ
บัสไปเอาสาย
ครับ
Data มาให้หน่อย
แล้ว คือจังไดยังได้มาหาเรา
ก็
มีคนถามเยอะว่าเออน้องยังอยู่ไหม
เออครับก็คือ
อ๋อมันก็ยังอยู่อยู่มันยังหายใจ
ครับเบิ่งเบิ่งตามในเบิ่งในช่อง
บ้านเบิด
YouTube เพิ่นก็เพิ่นก็เฮ็ดอันสตูดิโอครับก็เลยเพิ่นว่าแบบว่า
อืม
ราคาคุยกันได้
ราคาคุยกันได้
แม่นครับ แล้วก็ใกล้ มันก็ใกล้ครับผมอำนาจ
คุยได้นะ
ไม่ได้คุยเลย
อำนาจเจริญ
มาอยู่ด้วยเลย
ครับ
คุยได้นะคุย
อำนาจเจริญกับ
ราคาคุยกันได้แต่คุยแพงนิดนึง
อำนาจเจริญกับอุบลก็
มึงยับไปกันอ่ะ
บ่
นั่งบ่ได้เออ
บ่ไกล
เป็นไงมาอยู่ที่นี่
ก็อบอุ่นครับ
มึงมึงคือว่าตอแหลแท้มึงหูอยู่มึงตอแหล
อบอุ่นครับ
ด่ากูดีใจ
เออมึงตอแหล
ครับ
เป็นยังไงสัมผัสแบบบรรยากาศที่สิ่งที่คิดไว้กับสิ่งที่มาอยู่มันเป็นจั่งใดสมสมที่คิดไว้บ่หรือจั่งใด
ดี เอ่อ เกินกว่าที่คิดครับ ดีกว่าที่คิดครับ
อันเอื้อยเอื้อยเลาใส่ดูบอก
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
นะ
มึงอยู่เป็นเนาะ
เฮ้ยแล้วลูกพี่สาธิตมึงไปไหนเนี่ยตื่นแล้วบ่
นอนอยู่ครับ
ฮะ
นอนครับ ครับ เกิน เกินกว่าอ๋อ
โอ้ย
เอาขอโทษ
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เป็นยังไง
เกินกว่าที่คิดครับก็
เกินเกินยังไง เช่นเรื่อง
คือแบบว่า ดีครับอยู่นี่ดีอบอุ่นครับ แบบว่า
ดีกว่าที่คิดนะเนอะอืม
นะครับเป็นกันเป็นกันเองครับ
ตอแหล
<laughs> อันนี้พูดความจริงครับ
อันนี้แล้วแล้วมาอยู่ในนี่มีหน้าที่อะไรบ้าง
ก็เอ่อหุงข้าวครับผม
พ่อครัว
หุง
ล้างถ้วยล้าง
ฮุก
ข้าว
จานทำความสะอาดครับ
แล้วก็เป็นผู้ช่วยกุ๊กนะคะ
ครับ
เออเฮ็ดกับข้าวแซ่บบ่
แซ่บครับผม
มึงก็ตอแหลมึงเบิ่งเบิ่งกล้องเวลามึงเว้านั่นน่ะมึงเว้าดูเพราะว่าพี่เปิดช่องอาหารไง เขาก็ถามเออ
อืม ครับ
ช่องพี่อะส่วนมากจะทำอาหาร
โอ้แซ่บครับผม
อ่า
ใช่
ฟ้องต่อเลย เดี๋ยวพี่ทำลูปอ่ะ
แล้ว มีแพลนพี่จอนนี่บอกว่าให้อัดอะไรยังไงวันไหน
ตอนนี้ก็เริ่มอันนี้ครับ
ดีใจบ่เอาดีใจบ่
ก็ดีใจครับผม
เอ้ยโกนหนวดโกนเคราเด้อเด้อ
ฮะ
อย่าเป็นคือไอ้แทนเด้ออยู่นำไอ้แทนนั่นนะ
หาสิ
ไม่ไม่โกนหัวใจไหมนุ่น
หือ
โกนหัวใจไหม
บ่เข้าใจหยัง
เออโกนหัวใจ
อะไร
รูปหนูอะนะอ่ะแล้วไผเป็นโปรดิวเซอร์เพลงนี้เอา
ไอ้ก็อาจารย์
อาจารย์ไม้
อาจารย์ไม้ครับ
มึงหูหรือไปไปเป็นโปรดิวเซอร์มึงคนเฮ็ด beat ให้เป็นไผมึงหูหรือไป
เคยฟังอยู่ว่าอยากเป็นเจ้าชายนะ
อืม กาอ่ะให้ฝากผลงานกับพี่ๆ
ครับก็ฝาก อ่า ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ผมแหน่เด้อครับ
อย่าสั่นอย่าสั่นหน่อยเอออยู่อยู่อยู่ดีๆ
ฝากฝากเป็นแรงแรงเชียร์แรงใจให้น้องก๊อตนะครับผม
God AP
ครับ
นะคะ
ก็อยากให้เป็นกำลังใจให้ผมตลอดไปครับผมครับผมก็สิเฮ็ด อ่า ผมก็สิเฮ็ดเพลงแต่งเพลงมาให้ฟังเรื่อยๆครับผม ครับ ผมก็สิตั้งใจครับผม ตั้งใจ เดินตามฝันครับผม
เดินตามฝัน
ครับตั้ง สิว่า
ความฝันสูงสุดเอ้าคืออิหยัง
ความฝันสูงสุดก็
แม่น
บ่ได้มีหยังหลายครับผมก็ก็อยากให้ครอบครัวสบายครับผม
อืม ดีมาก
ครับ อ่า มีการอ่าดำรงชีวิตที่บ่ได้ลำบากครับผม ครับ พออยู่พอกินครับ แค่พ่อแม่สบายครอบครัวสบายก็พอแล้วครับ
บ่เบียดเบียนไผพร้อมเนาะ
แม่นครับ
แล้วทางพ่อเพิ่นว่าจั่งใดแหน่
ก็ดีใจครับผม พ่อก็ดีใจก็อ่า คนที่อ่าที่เป็นพ่อเป็นแม่ครับ พวกปู่ย่าเพิ่นก็ดีใจครับผมบ่คิดบ่คิดว่าสิได้มาอยู่จุดนี้ครับผม มันเกินความคาดหมายครับ
โอ๊ย มันแค่จุดเริ่มต้น เราสิไปไกลกว่านี้อยู่
ครับ
ขยันเอาค่ะก็น้องก็เป็นคนน่ารักนะคะ ใส่ง่าย เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
ครับ
โอ้ยเผ็ด
ค่ะ แล้วก็เร็วๆนี้น้อง มีช่อง YouTube แล้วไป
มีแล้วครับผม
มีแล้วบ่ไหนๆเปิดให้พี่ดูหน่อย
เกาอีหลี Channel
ฮะ
เกาอีหลี
ค่ะ ตามนั้นล่ะค่ะ
เกาเกาอีหลี Channel ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องมาเม้นในในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวหนูสิปักหมุดไว้ให้นะคะฝากไปติดตามน้องนำแหน่เด้อ
ครับ ครับ ครับฝากติดตามเลยด้วยครับ
มีคนติดตามเท่าไหร่แล้ว
หนึ่งพันหนึ่งร้อย
โอ้ เปิดรายได้ได้แล้วเด้อนี่
หลายกว่ากูอีก
<laughs> ไลค์กับโปรดิวเซอร์เขาอีกเด้อนี่
กูบอกชอบกูเท่าไหร่
เท่าไหร่
แปดร้อย
<laughs> ทำพร้อมกันนะพวกเราอ่ะ เข้ามาทำพร้อมกันนะ
พี่ทำก่อนหน้านี้อีก
เอาวะ
ตามเยอะใช่ไหมอะ
แต่พี่ไม่ค่อยได้ทำ
อ่ะแล้วในหมูจุ่มมาฝากช่องไหมเนี่ย
ผู้ติดตามสี่คนแล้ว
จิวเป็นหนึ่งในนั้นไม่ใช่หนูแน่นอนยังไม่เห็นช่องเลยยังไม่ติดตามนะคะขอฝากผลงานพวกพี่ๆด้วยนะคะอุ้ยเมื่อกี้มันจะติดเหลืองไหมอ่ะ
ไม่รู้อะ
มันเห็นหัวนม <laughs> หัวนมพี่
อาจจะนะ
อุ้ยก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆแล้วก็พี่ๆใน
ครับ กับ
ทีมงานนะคะแล้วเอาฝาก
มี มีอ่าหลายเพลงครับผมที่
บอกเอาเพลงนี้ก่อนเอาเพลงนี้ก่อนเออเพลงนี้ก่อนอย่าเซอร์ไพรส์แม่อันนั้นน่ะอย่าเฝ้าบอกเขาห่วย
ที่เตรียมครับ ครับ เออ ตัดออกเดี๋ยวนี้
โมตัด
หมูจุ่ม Official ครับ
โอ้ย Official นะคะพี่บาสน่ารักมากเลย
ครับผมก็ฝาก
ชื่อช่องเราชื่ออะไรนะลืมแล้ว
ฝากพี่ๆครับผมคุณพ่อคุณแม่ทุกคนครับผมอ่ารอติดตามครับผมรอติดตามเพลง My Dream ครับผม
My Dream แปลว่าความฝันของฉันนะคะ
ครับเดินตามฝันครับผม ครับ
เนื้อหาก็จะเป็นประมาณเล่าเรื่องของตัวเองนะคะ
ครับ แล้วก็ให้กำลังใจครับผม
อืม คิดว่าคาดหวังบ่นี่ คาดหวังแฮงบ่เพลงนี้
ก็บ่บ่ได้คาดหวังครับ ก็คือเราเฮ็ดเพื่อแบบว่า เพื่อบอกบอกความรู้สึกเราบอกความบอกความเป็นตัวตนของเรานะครับ เหมือนเราเอาเอาเรื่องราวชีวิตเรามามาเล่าให้คนฟัง
ดีแล้ว
ครับ แต่ <laughs> แต่ก็บ่ได้คาดหวังแบบว่าหลายเกินไปครับ แต่ว่าก็ <laughs> แต่ว่าก็ช่วยฟัง
เออบ่ได้คาดหวังแล้วแต่ว่าแต่นะคะ
ครับ
มีคำว่าแต่นะคะ
แต่แต่ก็ช่วยฟังเพลงผมด้วยนะครับ
ตามที่พี่จอนนี่บอกนะคะว่าน้องจะไม่สามารถมีเพลงได้
ครับ
ถ้าน้องไม่ไม่น่ารักนะคะ แต่ว่าน้องก็น่ารักถึงได้มีเพลงถึงพี่จอนนี่ถึงยอมเฮ็ดเพลงให้นะคะ
ครับ มันก็มันก็เป็นตัวตนของผมอยู่แล้วนะครับ
นี่มีตอแหลค่ะ มักยอง
อยู่เป็น
นี่นะคะ ใครที่ถามหาน้องสองตัวว่าอยู่ไหนวันนี้ก็ได้กระดิ่งกิ้งนังมันกระดังมึงกระดังมึงเร็ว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 เออยิงเนาะทุกมือนี้มามามานะคะ มาแค่ตัวเดียว อุ้ยมันสิติดเหลืองอะแต่กันจังซี่นะคะเวลาอยู่เนาะเขาก็สิมาเฮ็ดจังซี่ละอุ้ยไอ้เน่ะเดี๋ยว อันนี้ก็ให้น้องฝากผลงานแล้วนะคะ มีชื่อเพลงว่า My Dream อ่าเร็วๆนี้จะได้ featuring กับ TJTK ไหม คิดว่า คิดว่าจะได้ feat กับ TJTK ไหม
คิวเขาจะว่างไหม CJTK อ่ะ
ทำไม เออเขาเขาเลื่อนตำแหน่งแล้วไง เขาไปเป็นเขาเป็นอะไรนะ
เออ
โปรดิวเซอร์
เขาไปเป็นโปรดิวเซอร์แล้วนะคะ เดี๋ยวเร็วๆนี้เราจะมีรายการใหม่รายการอะไรนะ ไม่ไม่รายการอะไรเอาดีๆหอบทรงแลนด์นะคะ ของพี่จอนนี่นะคะ จะเป็นรายการที่แนะนำข่าวสาร
ในการเจอสารคดี
อะไรครับ
เชิงสารคดี
มันถ่ายไอ้นั่น ว่าไอ้นี่
เชิงสารคดีนะคะ ของภายในจังหวัดอุบลนะคะวัฒนธรรมที่ไปที่มาจะเฮ็ดเป็นสารคดีฝากติดตามในเด้อค่ะ โปรดิวเซอร์ก็บ่เป็นตาติดตามปานใดแต่ว่า เนื้อเรื่องเราสิพยายามเสนอเรื่องราวที่มันดีๆกว่าโปรดิวเซอร์เรานะคะฝากอีบอกลาเลยบัดนี้สิเป็นยูทูบเบอร์บ่แม่นบ่บอกลาเด้อ
ล่ายังไงครับ
เอ้าสิลาจั่งใดล่ะมึงก็บอกเขาตั่ว
เพจ Facebook นะครับเพจ Facebook
สำหรับโอ
เออเฟซเฟซเฟซชื่ออะไร
ครับ โอ้เฟซชื่อว่าอมตะผิวเหลืองครับผมเป็นภาษาอังกฤษครับ
มึงก็สะกดให้เขาตั่ว
เพจ เอ
เขาเรียกว่าภาษาเขาบอกเขาบอกแอดนั่นล่ะ
ครับ
เบิ่งหน้ามันแหน่เบิ่งหน้ามันแหน่เฮ้ย
เพจ เพจกับ เพจก็มีอ่า God AP ครับผมเป็นเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เกาอีหลี
อืม
Channel ครับผม เป็นเป็นอ่าครับผมเป็นเพจ
เกาอีหลี Channel นะ
YouTube ครับ
เพจ YouTube นะคะฝากติดตามน้องด้วยนะคะทุกคน
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวจูจะปักหมุดคอมเมนต์ของน้องนะคะลงในคลิปนี้นะ
เฮ็ดหยัง
ฝากทุกคนไปติดตามน้องด้วย
ฮะ เฮ็ดหยัง
เขียนบิล
เดี๋ยวยังไงก็จะให้น้องไปฝึกเพลงก่อนนะคะ
ดีเพลงบักช็อตก่อน
รอฟัง
ฮะ
รอรับชมได้เร็วๆนี้นะคะ กับน้องก้อน AP หรือน้องกระปอมนะคะ
เพจนะครับ
จากบท
วงหมูจุ่มภาษาไทย underscore หมูจุ่มภาษาอังกฤษนะฮะ
โอ้ดูท้องน้องสิว่ากระหนึ่งงึ้งบ๊ายบาย
ครับเอา
อะอีหยังบอกไว้กูแถม
แถมแถมแถมครับ
เออ อ่า
สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม ขอบคุณที่เป็นกำลังใจครับผมก็เป็นกำลังใจให้ผมตลอดไปครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม
เออ
สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม
อีหยัง
สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม
ปิดก่อน